สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะ วิดีโอนี้ก็อยู่เกม Construction simulator สาม กันอีกเช่นเคยครับผม ไปครับผมวิดีโอนี้เดี๋ยว ผมพาไปซื้อรถครับท่านผู้ชม ซื้อกันรถกันเลยครับท่านผู้ชม เราไปเมืองที่หนึ่งกันครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อน ตอนนี้อยู่ตรงนี้นะเพื่อเราจะ เอ่อไปตรงนี้ โยกซ้ายออกมา ไปครับไม่มาร์กหรอกไปเลย ไปกันเลยนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วพี่ไปก่อน โอเค ไปกันเลยครับผม นี่ครับไปแล้วพี่เลี้ยวไปทางไหนโอเค เดี๋ยวเราเลี้ยวตรงนี้เลยนะ ผมจะไปซื้อรถเกรดเดอร์นะผมนะ ไปเร็วพี่รีบๆหน่อยผมรีบนะนี่ ไปผม ถ้าไม่ได้ยินเสียงยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับนะ ผมไม่ค่อยสบายครับผม ปั๊มน้ำมันด้วย ไปครับ ยาวๆเลยนะครับผม ยาวๆเลยครับท่านผู้ชม เสียงทางโค้ง ใช่ทางนี้ไหมวะเดี๋ยวเดี๋ยว ดูแมพก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายท่านผู้ชมเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวผมถอยก่อนเด้อ เลี้ยวซ้ายครับผม โอเค เฮ้ยพี่ผมขอไปก่อน มันรถสองคันอ่ะรถผมไม่แรงเลย ชนไปเลยครับผมชนไปเลย ขอโทษด้วยครับขอโทษนะครับ ไปครับผม วิ่งกันยาวๆครับ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับนะ นี่ครับผมไปไป อยู่ที่โค้งมากนะหางสะบัดโอ้ย ขอโทษเด้อลูกพี่ ขอโทษเด้อ โอ้ยขอโทษครับผมขอโทษครับ ไปไปครับผมซื้อรถกันก่อน อู้ชนอีกแล้ว ขอโทษครับ ขอโทษครับผม ขอโทษครับ ไปกันต่อครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอเค มาถึงก็มืดพอดีครับผม มาถึงก็มืดพอดีครับ มารับรถกันครับผมวิดีโอนี้ หางลงก่อน ปึ๊บ วิดีโอนี้ซื้อรถอะไรดีครับผม เอ่อเดี๋ยวผมจะซื้อรถเกรดเดอร์นะครับผมนะ คือผมจะซื้อรถเกรดเดอร์นะครับผมจะซื้อคันนี้นะครับผมนะนี่คันนี้ นี่ครับสองแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับนี่ครับผมซื้อไปเลย โอเคครับท่านผู้ชม ได้รถมาแล้วครับผม ไปเอาขึ้นเทรลเลอร์เลย เบาๆหน่อยครับ เบาๆหน่อยครับลูกเว้ย เอ้ยทำไมรถคันใหญ่ยังวะ ดูคันเล็กมาก ซื้อรถอะไรได้อีกมั้ยนี่เดี๋ยวดูก่อน มีรถอะไรที่เราจะซื้อกลับบ้านได้ด้วยไหม คันนี้ล่ะ ซื้อไหมท่านผู้ชมหรือว่าไว้ก่อน เอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเราขนรถกลับบ้านกันเลย ยามค่ำคืนครับผม ขนรถกลับบ้าน ไปครับลูกพี่ดันกันยาวๆครับผม เดี๋ยวเรารถกลับบ้านเมืองที่หนึ่งก่อนนะผมนะ กลับบ้านเข้าเมืองนี้ก่อนนะผมใกล้ดีครับผม ไม่ไปไกลครับโอ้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  เดี๋ยวรถไปลงจอดที่บ้านก่อนเลยครับผม ไปก่อนเด้อลูกพี่ นี่ครับผมไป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  เฮ้ยทำไมขับยาก ขับยากมากนะครับท่านผู้ชม โอ้รถจอดตามข้างทางอย่าไปสอยตูดเขานะลูกพี่ อย่าไปสอยตูดเขานะลูกพี่ ผมโผล่ขึ้นไปตรงนี้ได้ไหมนี่ ไปครับผม นี่ ใกล้ถึงบ้านเราแล้วครับผม โอเคผมเราเข้าบ้านกันก่อนเลยครับผม เช้าหน่อยลูกพี่กินกาแฟหน่อย โอเค เช้าแล้วครับผม ซื้อรถคันใหม่ครับ นี่ครับผม ครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม